ครับสวัสดีครับผมนายกิตติศักดิ์ เข้าครองวันนี้ได้เอาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับที่สร้างไว้อายุ มากกว่า140กว่าปีนะครับ เอามาทุกท่านได้เทียบเคียงได้ศึกษานะครับเพื่อเผยแพร่นะครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับ เป็นสมเด็จดำนะครับมีมวลสารเยอะนะครับ ดูด้านหลังนะครับ แล้วเขาบอกว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ สีดำส่วนมากจะดูดแม่เหล็กติดนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ครับจะลองแม่เหล็กดูดติดนะครับ นี่คือแม่เหล็กนะครับ ไหนลองดูครับพระเอียงๆอ๋อติดจริงครับ มาจริงครับติดจริงๆเลยครับ ติดจริงๆเลยครับ นี่ครับ ครับส่วนมากพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ครับดูดติดจริงๆครับเดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับให้ท่านดูนะครับว่า เนื้อพระสมเด็จองค์นี้เป็น มีมวลสารอะไรบ้างนะครับ โอเคติดครับ โอ้ติดครับ องค์นี้ดูด้านหลังครับ นี่ด้านหลังนะครับ องค์นี้ดูแม่เหล็กติดนะครับเดี๋ยวองค์นี้อีกองค์หนึ่งครับ นะครับองค์นี้อีกองค์หนึ่ง นี่ครับสมเด็จวัดระฆังนะครับ เดี๋ยวดูองค์นี้ องค์ด้านหลังเป็นโอ้ลายโบตันนะครับลาย สมเด็จวัดระฆังนะครับ ไหนลองดูว่าตัวองค์นี้จะดูดแม่เหล็กติดไหมครับ ครับ ลองดูนะครับ บอกสีอ้าวติดเลยครับ ติดง่ายๆเลยครับโอ้ยติดเลย นะครับลองดูครับอีกทีครับ นะครับออกห่างหน่อยนะครับ โอ้ติดเลยครับวิ่งหาเลยครับ นี่ครับสมเด็จวัดระฆังเนื้อดำ นะครับเนื้ออย่างนี้ก็ มีติดมากนะครับครับมี หลายพิมพ์ครับยุคกลางยุคต้นนะครับ นะครับมีค่อยๆจะลงค่อยๆจะเอาลงให้เรื่อยๆดูนะครับ ดูครับ <coughs> เนื้อดำครับ สวยมากครับ สวยครับ ปกล่องเลยนะครับปกล่อง โอ้ย ฐานเล็กมากครับพิมพ์เส้นได้ 100% เลยเนี่ย โอ้พิมพ์เส้นได้ เนื้อดำพิมพ์เส้นได้นะครับดูครับ พิมพ์เส้นได้ครับ ขอเส้นเล็กมากเลยครับ ครับพลิกดูครับ โอ้เส้นคอเล็กนิดเดียวครับ ดูเส้นคอมีครับนิดเดียวพิมพ์เส้นได้ครับ สวยมากครับ ลองเอียงดูครับ และขอบนี้มีครับ โอ้เส้นเล็กมากเลยคราบแก่นไซทับถมมองแทบไม่เห็นเลยครับ ชายนี่ครับ มองไม่เห็นนะครับ นะครับ พิมพ์เส้นได้ มวลสารครับเต็มเลยครับ เต็มเลย นะครับ ผงช็อกผงพุทธคุณ ผงแป้งนะครับสีขาวนี่ครับ นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับ สมเด็จดำนะครับ สมเด็จดำ โอ้นี่ดำนี่เห็นแล้วนี่ครับนี่ผ้าหักแตกพระกำแพงนะครับ โอ้มองเห็นอยู่ครับผ้าหักแตกกำแพง ผงช็อกเหลืองครับผงช็อกเหลือง เพชรแร่ครับโอ้มีครบครับ นะครับ โอ้นี่ผง นี่เม็ดแร่ครับแม่เล็ก พวกนี้จะมีแร่เหล็กไหลแล้วครับแร่เหล็กน้ำพีนะครับพวกนี้ แม่เหล็กดูดติดนะครับพวกนี้ นะครับ เห็นแล้วครับ โอ้นี่ปูไต่ลายปูไต่ครับนี่ ปูไต่ไม่ใช่หรอกลายมวลสารเวลาเขาปัดพระตอนที่ ออกจากบล็อกนะครับเป็นรอยครับนี่ครับ ผงพุทธคุณครับมวลสารครับ มวลสารครับ ปูไต่เรียบร้อยปูไต่เรียบร้อยปูไต่ ภาษาเซียนปูไต่ไปดูอะไรเพื่ออะไรก็ไม่รู้แค่รอยปัดเป็นรอยหมด คือเม็ดมวลสาร รอยขูดก็เป็นขูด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  นะครับเป็นรอยทั้งนั้นแหละครับเพราะองค์ไหนที่มวลสารเยอะจะเป็นรอยครับเวลาปัดเรากดพิมพ์เสร็จแล้วก็ปัดให้เรียบครับกด มันจะเป็นรอยมวลสารนะครับ มีรอยขูดรอยขูดนะครับ สวยครับ พวกนี้ดูดแม่เหล็กติดครับ ครับองค์ไหนมีมากก็โดดติดองค์ไหนมีน้อยก็ดูดไม่ติดนะครับบางองค์ก็ไม่ดูดไม่มีครับแล้วแต่องค์ พิมพ์เส้นได้ครับเห็นไหมครับนิดเดียวครับเส้นคอยาวนิดเดียวใช่ไหมครับ คมปิดเลยครับ นะครับ ชายจีวรนะครับเส้นนิดเดียวครับ พิมพ์เส้นได้นะครับ นี่ครับต้องดูอย่างนี้นะครับเฉียงๆนะครับเพราะว่าคราบแขนไซส์ขาวๆเนี่ย เขาทับถมแล้วเราจะมองไม่เห็นนะครับ นะครับนี่นะครับ อีกพิมพ์หนึ่งครับ นี่องค์หนึ่งครับ องค์ดำเหมือนกันครับโอ้นี่ อันนี้ก็ดูดแม่เหล็กติดนะครับนี่ครับ โอ้ นี่พระหักแตกพระกำแพงนะครับเนี่ย พระกำแพง นี่ครับพระสมเด็จระฆังครับเนื้อดำ แก่มวลสารนะครับ มวลสารหลักนะครับตรงนี้ผมพุทธคุณทั้ง5นะครับ นี่แล้วก็พระหักแตกนะครับ ถ้าไม่มีกล้องถ้าขยายด้วยกล้อง 11 มองไม่เห็นนะครับ นะครับเพราะเนื้อดำที่จะหามวลสารยากมากครับ นะครับนี่พระหักแตกครับ พระกำแพงนะครับนี่มวลสารครับนี่ผงพุทธคุณผงพวกนี้ ผงเหล็กน้ำพีนะครับพวกนี้ แร่เหล็กไหลพวกนี้ พวกแร่ผงพิเศษทั้งนั้นเลยครับ นี่ดูข้างหลังครับนี่โอ้นี่เจอเลยปุ๊บเลยครับแดงๆนะครับ พระหักแตกครับ พระกำแพง โอ้สวยครับนี่ครับ เม็ดใสครับดูครับใสครับเหมือนแก้วเลยครับ นี่ครับเม็ดใสพวกเม็ดแร่พวกนี้แร่ครับ องค์ใสหมดเลยครับขึ้นใสหมดครับเม็ดแร่นั่นเลยครับพวกนี้ เม็ดแร่ครับเกิดจากธรรมชาตินะครับดูเม็ดแร่เป็นเพชรเลยครับ เม็ดกลายเป็นเพชรเลยครับหายากครับ ตรงนี้สวยครับเป็นผง พวกนี้เป็นหินศักดิ์สิทธิ์นะครับ ท่านได้เรามาโรยไว้เป็นศักดิ์สิทธิ์ ของที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยพวกนี้ครับ ดูคราบแผ่นไซขนาดสีดำยังมีคราบแผ่นไซไหมครับเห็นไหมครับ นะครับคราบแผ่นไซครับ คราบแผ่นไซก็จะมีครับมีถ้าสร้างเกิดจากปูนจากหินจากดินนะครับจะมีคราบแผ่นไซครับเกิดจากธรรมชาตินะครับ นะครับนี่ครับคราบแผ่นไซครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ